โอเค แมนโอเมนครับ
อีกแล้วเสร็จแล้ว
เฟิร์สวันโมนากิจงาเล่นแรงตัวหลัก
แมนเทนไปด้วย เอาซีเนียร์มา
ไป เนี่ย ไป
เอา เดี๋ยวนะ เอาลิเลียกับเอลสูมาเฮ้ยโอ้โหยังไม่ได้นี่หว่า
โดนหมดอีก
เดี๋ยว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  ไม่อยากเล่นเลยอ่ะ แต่ก็ ต้องเอาว่ะเอ้ยเอาลิเลียเอลสูมาเอามา
เนี่ย ลุก
มาเลย
คนนี้ ใจนะ ใช่ครับ
เดวันยิงตะข่ายแทบขาด
แบนไม่ไหม
จริงมัน
ใช้ที่ออก ออกไม่ผ่านไปแล้ว ไม่จะพูดเลย ติด อ่ะ ร้อยหมด
แบนคิกซี่ เอาแพนด้ามา ล็อกมาเลยครับ มีหน้ากระฉี่เอาอะไรไอ ซี
ฮะ อืม
ยีน่ากระฉี่เอาอะไรซี
ยีน่ากับฉีเหรอ อืม
ถ้าฉี่สบายมูลาดมากกว่านะ
ให้มาฉีมาสิ
เอาฉี่มา
ตีคอยเปิดไฟให้ด้วยนะเอาให้ถึงนะ
แรงอยู่ สดสดสด แต่ได้ปะ แบต สภาพจะ
เองจะไม่คนท้ายได้ป่ะที่มาเล่นเซลฟิสโหดๆอะที่เรากดแรง
เอาแล้วอ่ะ เรื่องรถแล้วอ่ะ เอาคันไหนดี
ดีนะ ขอแม่นๆขอแบบกดยับยับขอคมคม คู่กลางเริ่มมาคุมซ้ายเคลียร์ไวนะครับ
ครับ
เกมตัวอะไรจะลงวะ น่าจะเวเลส ไปเลยลม คุณเจ
ครับ
อัพโลมาแต่ว่าไม่ต้องเดินเข้าไปใกล้นะให้เรียโป๊กไกลๆพอคุณเจยืนไกลๆเอา ไม่งั้นจะโดนเกี่ยวโดนเจ็บจะเจ็บโรลิออนกับเวเลสพยายามอย่าเอาตัวไปทิ่มมันอ่ะ
ได้ครับ ได้ครับ
ให้เรียเป็นคนเช็คพุ่มเลย เช็คพุ่มเช็คอะไรให้เรีย
ได้ครับ
สั่งน้องก็ได้แบบ skill check ตรงนี้ปาเข้าตรงนี้ก็ได้
ได้ได้ได้
เผื่อน้องไม่รู้ว่าต้องเช็คตรงไหนอย่าเอาตัวตัวเองเข้าไป trade
โอเคครับ
แล้วก็ไปเดินทำเลนฮายา เอ้ยไม่ใช่ฮายาดิถูกแล้วอะไรของกูเนี่ย ไปเล่นฮายาเราคอมโบเล่นให้คุ้มหน่อย
ได้ครับ
7 นาทีขอสัก3ป้อมแล้วกันเลนข้าง
7 นาที3ปอม
ผีพยายามมาเดินก่อนให้ได้ ถ้าตัดเวฟหลังป้อมได้ตัด คีปได้ตัดให้หมด อย่าเหลือคีปป่าให้มาเล่นเยอะ
โอเคพี่
ปีด
โป๊กเจ็บก่อนค่อยเล่นก็ได้นะครับ ตัวเราโป๊กได้พยายามโป๊กก่อน
โอเคครับ
ให้ผมช่วยฟาร์มไหมพี่
ด้วย เบียร์ซูมกลางด้วยเบียร์
ลืม
ลืมบอกเหมือนกัน สู้ๆครับ
โอเคครับ
โอ้โห มีนัดเดียวอ่ะ
โอเคน้องสวย
เฮ้ยมันเปิด
เฮ้ยมันเวทมันเวทมันเวท
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อายาอยู่นี่
ขึ้นหลอดขึ้นหลอดเวเลยจะตายเวเลยจะตาย
มันเด้งมาแล้ว
ออกก่อนออกก่อนต่อมาก่อนต่อมา
ถ้ามันไม่เข้าแล้วคือมันเด้งแล้ว
อายาเคลียร์ก่อนนะ
ดำ
เลย เลยเหรอ
ถ้ามันค้างถ้ามันนาน ระบบ การงานอยู่เดี๋ยว
ลองไปเลยนะ
อายากดรีโคไปแล้วนะ
เกมนี้รีบขึ้นตัดเลือดมาก่อนก็ได้นะตัดเลือดต้องใช้
ไปเล่นพุ่มเล่น
เอ้ยมาอยู่นะ ไปเลยครึ่งหลอดแล้ว
เวเลสเพิ่งหลอดนะแล้วเราต้องใส่
มันเจ็บจัดเลยเนี่ย
ปิดโปรให้หน่อยได้ปะ
มันเดินเบียร์
มันลงแล้วอ่ะ
โดน
สวย
ไป อายาหายนะ
โอ้ กลาง
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
เจ็บนะเจ็บนะเล่นอ่ะ
เซฟิสผมมันเอาผม
ดิ
เซฟิสมีโดดนะลองนะ
โอเค
อายาเคลียร์ก่อนผมนะระวังอ่ะ
ผมมานะพี่ผมมานะผมมานะผม
สกิลเชื่อพี่
ผมผลักเหี้ยแม่ง กำแพงได้ไงวะ
เฮีย
ไม่มี warp พี่มี warp
วาร์ปหน่อยวาร์ปหน่อย
เอาดิเอาดิ
มูลาดนะ
ไม่ถึงงูละ เวเลสสี่ยังอ่ะระวังเวนอมนะ
สี่แล้ว
อายาครึ่งหลอดแล้วนะ
ผมสกิลไม่มีสกิลไม่มี
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นให้ผมต่อยมันนี่นี่นี่เห็นป่ะพี่
โอเคโอเค เอา
มันจะกลับมันจะกลับสวยสวย
สวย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 
มูลาดอยู่นี่นะพี่
เดี๋ยวพี่ช่วยช่วยเบิร์ดเลยเดี๋ยวพี่โซนเอง
สมัย
โอเค
ช่วยเตือนหน่อยต้องมาให้ไว
อุ้ยวิเลสอยู่นี่ มันเวนอมมานะเมจยังไหมแอนตินะ
โอเค ulti พี่อีก15 วิ
มันมาล่างว่ะ น่าจะเสียเว็บล่าง สามตัวเลย
โอเค
เหลือหลอดเดียวแล้วรอดนะ มันเสียโลนะพลังแฝงอะ
โอเคพี่มี warp แล้วพี่มี warp อะ
ผมไม่เห็นมูลาดวะ
เฮ้ยรอรอรอเวนอมมาเวนอมมา
ไม่ได้ไปนะ
ยกยก
เฮ้ยมันยกมันยกออกมาออกมาออกมาเกือบแล้วไอ้เหี้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ย
เฮ้ยผลักแล้วป่ะพี่
เอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ยมันเจ็บไหมเนี่ย
พี่ warp แล้วพี่ warp แล้ว
ไปเลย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 
เดี๋ยวสุด
ฮายาครึ่งหลอดแล้วนะ
สวย
สวยระวังฮายาไปนะ
โอ้
ตามอยู่โอ้
ผมขึ้นไปเคลียร์นะเว้ยผมขึ้นไปเคลียร์นะ
ผมผมนึกว่าพี่เจวาร์ปลง
ล่าง
เบียร์
โดนปิด
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
พี่มาพี่มาพี่
เฮ้ยเฮ้ยมันไดมั่วมันไดมั่วสวย
เพียว สวย
เอาล่างได้นะจะ4 นาทีแล้ว
โอเค
กลางกลาง
โอเคน้องโอเคโอเค
ทันบัวเนี่ย
ไปกักมันไหมพี่ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะรอร้อนลงนะ
ไม่ทัน
มาเต็มกราฟเลยว่ะ
ลองรอร้อนเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่
เอ้ย
อืม
เฮ้ยแล้วมัน
เฮ้ยเราเล่นได้เนี่ย
แล้วนะ
มีฟิกมีฟิกสวยฟิกแล้ว
อีก5 วิพี่มี warp พี่มี warp พี่มี warp
ฮายาหาย
เลนเจอร์ยิงว่าเอาฮอสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเวเลสเวเลส
ฮายาครึ่งหลอดนะ
เวเลสเอลขวานะไม่รู้ไปไหน
โอเคโอเค
มาล่างนี่
เฮ้ยลองหัวออนเลย
มั่วเนี่ยเวเลสอะเอาดิ
ว่า
เอ้ยเซฟไปอยู่บนพี่
เดี๋ยวฟิกฟิก
เซฟไปอยู่บนนะ
ยกมั่วยกมั่วยกเอายกเอา หันมาวะการหนอ
ลองเซฟไปโผล่แอลซ้ายนะ
เวเลสเหลือหลอดเดียวเวเลสลีนะ
ฮายาอยู่ล่าง
เอ้ยมันโดดแล้วมันโดดแล้ว
พี่มี warp พี่มี warp
ให้ตัวเดียวแล้วเบียร์กูลงมาอยู่
อืม
แต่ให้พี่วาร์ปเรียกล่วงหน้าเลย
บอกละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฮายามันเจ็บอยู่ปิด
ตัวเลออนเคลียร์ลงนะ เคลียร์กลางให้ก่อนนะ
เฮ้ย มันต่อย
ต้อง
เลย
อย่างนี้เลยวะ
ช่วยผมรับล่าง
เลยเลย
หลอดเดียวหลอดเดียว
มันจะได้ล่างนะปิด
กูต่อเองกูต่อเอง
กูยิงเคคลิปอยู่
อ้อนลงแล้วอ้อนลง
ซีถ้าจะเอาเรียกเลยนะ
เจเลย
เมื่อกี้เองเงียบกริบเลยถ้าพี่ว้าร์ปอะมูหลาดหน้าตายเมื่อกี้
เมตรหนึ่งเมตร
ผมโดดอีกสาม
ปิดหนึ่งเมตร
อืม
จะตายตายตาย
ตาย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 สวย
เฮ้ยหายาเงียบเลยว่ะ
เอเคลียร์กลางด้วย นี่มันแอบเอาอยู่
เอาล่างเบียร์กูกันให้กูกันให้รีบเอารีบเอา
เอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่กักให้พี่ช่วยกัก
ทันไหมวะเนี่ย
ไม่ได้ว่ะก็ไม่ทันแน่เลย
ผมกำลังลงไปผมกำลัง
อีฟยังไม่เข้าเลย
อันนี้ดิ
อ้อนนะอ้อน
เจ็บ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 
ออนโลออนโล
เบียร์อะไรวะ
อืมโอ้ยเหี้ย
เล่นได้ปะเล่นได้ปะ ตาย
เปิดปิด
สวยเนาะ
เคลียร์กลางให้นะครับ เดี๋ยวมูรัด
นี่เหี้ยแม่งไปเร็วเกิน
กดแค่ เฮ้ยผู้มุดมีนะผู้มุดโลอ่ะ
ให้ผมตีกลางแล้วพี่ เห็นปะ
หายาน่ะ
บนกูเสียได้อย่างเงี้ย
ไม่น่าไหวเล่นไหวปะ ผมไม่ไหวแล้วคิดหมด
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร วาร์ปพี่15 วิ
เลสแอลขวา
กลางกันไหวปะวะคลิปกลางเข้าด้วย
ลงนะ เจอมันกระตุกโดนด้วย กลางเดี๋ยวเคลียร์ให้
โลว่ะเฮ้ย
เซฟอยู่บนนะพี่
ปิดช่วยเคลียร์ก่อนได้ปะวะ
เดี๋ยวพี่ช่วยพี่ช่วยพี่ช่วย
ไม่ได้นะพี่ผมเคลียร์บนไม่ได้นะพี่
หายาหนึ่งเม็ดอะ สองเม็ดแล้วหายา
โอเคสวยเนาะ
เคลียร์ได้ปะผมเคลียร์บนไม่ได้นะพี่
เอ้ยมั่ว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 ไอ้นี่
เวนอม
มั่ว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 
มั่วไอ้นี่มั่ว
ตาย
กูตายให้กูตายให้ยา
ตายตาย ไม่ถึงว่าปิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมตามไม่ทันนะเว้ย
ไม่เป็นไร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 
เอ้ยโรลิออนลงนะ โรลิออนลง
มีแข็งอยู่มีแข็งอยู่ให้มันมา
พี่มีวาร์ปพี่มีวาร์ปเดี๋ยวพี่มา เฮ้ยอะไรไอ้นม
อ๋อดังนะอ๋อดังนะ
เซฟิตมาล่ามันเนี่ย
โอเคโอเค
ไอ้มูลาดอยู่ไหนวะ
มูลาดอยู่กลางพี่
เดี๋ยวพี่จะวาร์ปช่วยล่างนะ
เอฟยังไม่มาเซฟิตอยู่ล่างพวกข้างๆป้อมเลย
โอเคโอเคน้องพี่ละ
ไม่มี
ผมไม่เห็นมูลาดนะตอนนี้
หายไปแล้วอ่ะ
อย่างกับนินจา
เอ้าเอเบตกเอ้าเอเบตกเอ้าเหลือ30อะไรเนี่ยเกมโห
คู่กลางลงล่างนะ
โอเคโอเค
โอเค
ระวังระวังระวังมันปิดได้นะเบียร์เหี้ยเรียบร้อย
โอ้ยกดแข่งไม่ได้หรอ
โอ้ไม่เอาสุด
ก่อนเลยได้ป่ะพี่เจ
ระวัง
ถอยไม่ได้ต้องรับพี่นะ
เจ็บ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 
มันเจ็บหมดเลยอ่ะ มึงจะเล่นมาเอ
มันจะเอากรมันจะเอากร
เอาดิเข้าดิเอ
เข้าแล้วเข้าแล้วครับ
เอ้าพี่
เอาเชี่ยผิดตัวไอ้สัตว์
โยนผม
เอ้าหาแล้ว
เดี๋ยวสามวิสามวิ skill cooldown อยู่
โอ้โหเมื่อกี้ได้ไปเจลงผม
ที่หมามูลาดมา
โทษเลยโทษเลย
เอาน้อง ไอ้เหี้ยแล้ว
ไอ้เหี้ย
อ่า
ควร
พี่วาร์ปผิด
มา
โทษเลยไอ้เหี้ย มือพี่ตวัดไปโดนอะไร โดนสีเฉยเลย
ผมก็ว่าผมกระโดดไปทำไมมันไม่มีแสงลงหัวผมวะ
เฮ้ย หน้าจอพี่ไม่มีชื่อเองของพี่บัส พี่ถึงว่าทำไมพี่โดนหาเองไม่เจอ เดี๋ยวพี่ขับให้ดูเนี่ยไม่มีเองเลยอะ
อันนี้เปล่าพี่มันเป็นจังหวะที่พี่เอเขากดแข่งหรือเปล่าพี่
เอไปได้แล้ว
ประมาณ 30
ถ้าจังหวะที่พี่เอ ถ้าพี่เอกดแข่งมันจะเป็นอย่างนี้พี่
สามวิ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 
ไม่ขึ้นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ขับให้ดู
มาแล้ว
ไม่ขึ้นนี้ให้วาร์ปหาเอเลย
โดนโดน
เดี๋ยวพี่ขับให้ดูเดี๋ยวรอจบตาก่อน พี่ก็งงพี่เล็งที่มัน
พอได้ปะปิดได้ปะ
เอาล้างให้เราเนาะ
โรลิออนเจ็บนะ
ไม่สวยแล้ว
อ้อนมันไม่โดดนะอ้อนไอ้อ้อนมันยังไม่ยกนะ
อันนั้นผมไม่เห็นว่าพี่
เอ้ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้โหเกมบั๊กอะ
โอ้ยเชี่ย ดาเมจมัน
ไม่มีอ่ะ
ดาเมจขวานแม่งน่ารักจัดเลยสัตว์ ยังไงน้อง
รอพี่มันไม่มีฟิก
ถ้าปล่อยก็ปล่อยปล่อยนะเข้าไปตอนนี้
ไม่ได้
ยังว่ามันเห็นป่าวะ ลองยก
เฮ้ย
เอา
เอาอยากกลับให้มันยก
กดผิดไอ้สัตว์ กดผิดกดผิด
พี่มีวาร์ปพี่มีวาร์ปพี่มีวาร์ป
หลอนเลยเมื่อกี้เนี่ย
เราโหนได้โอมิอาร์ม
แต่พี่ว้าหาเอไม่ได้นะพี่ไม่มีชื่อเอขึ้น
เอาดีๆ
จริงพี่ส่งมาในกลุ่มแล้วให้คนที่ว่างดูก็ได้
ไอ้เชี่ย
ทำไง
หายดิ
โคตรบันไลเลยสัส
เกมป่วยแล้วนะ เจอชิบหายแล้ว
อะไรวะ
ผมต้องพึ่งวาร์ปจากคนอื่นอย่างเดียวแล้ว
เปิดนะ
ลองมาเล่นนะลองมาเล่นนะ
ผมมาอยู่นะ
เล่นเล่น
โอ้โห
โดเรออนจะตาย
เอาแล้วมึงไปขวนฮายาเตะทำไมในเกม
เข้าไม่ได้นะ
เอ้ยสวยสวยสวย
โอ้โหแต่ไม่ไหววะ
ชื่อพี่งงว่ะ
เมื่อกี้ยิงโรเลออน
พี่ว้าหาใครไม่ได้เลยอะ อะไรวะ แป๊บนึงพี่วับลงใครไม่ได้เลยตอนเนี้ย ต้องออกแล้วเข้าใหม่เหรอ ลองพอสได้ปะ
พอได้พอได้
พอสให้พี่หน่อยพี่วับหาใครไม่ได้เลย อะไรวะ
ถึงท้ายแล้ว เออมันกลับกันไวมา
เลิกไว
พี่กำลังเชื่อมต่อ พี่จุดปุ่มอะไรไม่ได้เลยเมื่อกี้ เอ้ยมาแล้วมาละมีละมีละมีละ กดเลยกดเลยแล้วมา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 
เดี๋ยวเว็บกลางมา
มามามาพี่เออ โอเคจ้ะได้แล้วได้แล้วน้อง
อืม
ดัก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 ได้ปะสวย
มันโยนเหรอวะหรือ
ไม่โดนนะ
เกียร์ล่าง
เก็บบอลเก็บบอลเก็บบอล
ล่างไม่ใช่เตะนะ ดึงแดงออกให้ ตัวเดียว ที่ถูก
โอ้ยเชี่ยโอ้ยสัตว์
สีเขาดิ
โดดไกลโดดไกลจัง ได้ปะสวย
เกียร์
มีฟิงเกอร์ยกอ่ะ
ของเจ็บแล้ว <laughs>
เอ้ยแต่พี่ได้ปิด
กด skill สองไม่ติด
ตกใจเลย
ถึงฮายา เออค่าอุ่นใจหน่อย
วาร์ปได้แล้ว
เป็นคนนะเห็นปะเห็นปะ
เคลียร์ล่างแล้วเคลียร์ล่างแล้ว
ตายเลยเฮีย
เลี้ยต่อได้นะ ระวังเอ้ยโอ้โหโดน1-2น่ารักจัดน่ารักจัดน่ารักจัด ทำได้ทำได้
ได้แล้ว
พี่มีลงป่ะพี่
มีน้อง
เอ้ยพี่ผมยังไม่บอกเลย
sorry sorry
ทำไมกดไม่ได้วะ เอาเฮ้ย
รอ 125 วิ สวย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 ปิด ซีซีซีเดี๋ยวยังคอยเช็คพุ่มแทนพี่แล้วนะ
โอเคพี่
พี่มีวาร์ปแล้ว
พี่มีตัวเพิ่งตีบูไปนะไปบนมาด้วย
โอเค
ไปจริงเหรอ พี่มาช่วยรับกูหน่อยดิ
ครึ่งหลอดแล้วมันครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วผู้ล่าง
มูลาตายมูลาตายต่อได้
ให้พี่
สองร้อย
สอง
เฮ้ย
พี่วับได้พี่วับได้
ปิดระวังตรงกลางปิด
สามตัวตรงนี้สามตัวเอาล่างเลยเอาล่างเลย
อ่า
มันมาแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
เอา
ผมดักให้ผมดักให้
เอาได้ป่ะได้ป่ะไอ้ที่น่ะไอ้ที่น่ะ
ตันให้พี่
เอา พี่ล้างให้แล้ว
เดิน ผมแม่ง
เฮ้ยขัดแล้วขัดแล้วขัดได้ขัดได้ขัดได้
เดิน
โอ้โหเกมไอ้เหี้ย
เหี้ย ตายจัด
โอ้โห
เบิร์ดเบลเลยไม่ตาย
โอเคถือว่าตายจังหวะนี้ตายกันดีอยู่ ก่อนเกิดพอดี
โอเคสวยอยู่อะ
โอ้ย ไก่ 17 17นะ โอเค
ตอนนี้ว่ามันมีโอเวอร์ไอ้เหี้ย
คุมบูตึมเลย
น่าทำอะไรกันแล้วล่ะ
โอ้โหเฮียอะไรวะเนี่ย
โอ้โหมือพี่
ยก
เฮ้ยไม่เอาผมได้พี่
ลั่นเลย ถือว่าโดนซะแล้วพี่ง้างแต่ตอนเราโดนแรกๆอะ
เหี้ยโดด โอ้โหเกม
เอ้าชิบหายแล้ว
มันโดดไม่ข้ามคือเหี้ย
ได้อยู่
ร้อยเลย
โดดอยู่กับที่สัตว์
มันจะบังคีบอ่ะ
เขียนแล้ว
2 เมตรแล้วปิดจะตายแล้ว
เดี๋ยวแล้วไอ้ที่เนี่ยไอ้ที่เนี่ย
เวนอมอีกแล้ว
ตั้งเขียนแล้ว
โอ้
โอ้โหน้ำคาญจัดเลย
โอ้โหโอ้โห
10 วิพี่ยื้อได้ไหม
พี่ไม่ได้แล้ว ดีเนาะเจอกัน
เกือบอยู่ประมาณนั้น
แล้วเขาพิมพ์อะไรมานี่
เป็นทีมที่น่ารำคาญชิบหายเหี้ย